งหมดนะคะแล้วก็เราก็คาดหวังว่าสถานการณ์จะกลับสู่ภาวะปกติได้ในเร็ววันคือมันไม่ปกติตอนนี้หรอกแต่มันก็คงค่อยๆคลี่คลายไปนะคะส่วนเรื่องของคดีความของคุณทักษิณดิฉันคิดว่าก็คงเดินต่อไปตามที่มันควรจะเป็นและดิฉันคิดว่าคุณทักษิณก็คงตัดสินใจแบบนี้เพราะว่าต้องการสู้ต่อในสนามเลือกตั้งนั่นแหละ เพราะว่าถ้าหนีไปเลยเนี่ยมันก็อย่างที่บอกว่าคงจะทำให้เดินเข้าสู่สนามเลือกตั้งลำบากสำหรับพรรคเพื่อไทยแต่ในทางตรงกันข้ามนะคะดิฉันคิดว่าการที่คุณทักษิณกลับมาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วเข้าคุกไปเนี่ยอาจจะเป็นโอกาสเหมือนกันที่ให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยลองเลือกเดินบนเส้นทางใหม่นั่นก็คือเป็นพรรคการเมืองที่ไม่ได้ผูกติดกับตระกูลชินวัตรไม่ได้หมายความว่าคนตระกูลชินวัตรห้ามเล่นการเมืองนะก็เป็นสิทธิ์ของเขาเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องเริ่มคิดถึงอันนี้แหมดิฉันก็ไปแนะนำเขานะจริงๆก็ ถือว่าเป็นพรรคฝ่ายค้านด้วยกันแล้วละกันนะคะดิฉันคิดว่า เป็นอาจจะเป็นการเปิดศักราชใหม่ที่ที่ดีสำหรับพรรคเพื่อไทยนะคะลองเอาหัวหน้าพรรคคนใหม่ๆที่เลือกจากสสรุ่นใหม่ๆนะคะแล้วก็เปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ในพรรคได้ทำงานแล้วก็กลับมามันไม่ใช่การแค่ rebrand เนาะ rebrand มันก็เหมือนกับจับมาปัดฝุ่นอาบน้ำแต่งตัวใหม่มันก็คงไม่ได้แก้ปัญหาแต่ว่า ถ้าเราพูดถึงการ reform เราพูดถึงการปฏิรูปพรรคเพื่อไทยดิฉันก็คิดว่าอาจจะเป็นเรื่องดีที่เราจะได้เห็นพรรคเพื่อไทยในโฉมใหม่ที่อาจจะไม่ได้ผูกติดกับตระกูลชินวัตรขนาดนั้นนะคะก็อาจจะเป็นช่วงเวลาดีๆแล้วก็ทำให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยกลับมาเป็นพรรคที่ได้รับความเชื่อมั่นจากประชาชนอีกครั้งหนึ่งก็ได้